สวัสดีค่ะ พบกับยุพินคนทำสวนทำเกษตรเช่นเคยนะคะ วันนี้ยุพินก็มาใส่ปุ๋ย ถั่วฝักยาวค่ะ วันนี้แต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยตะไคร้ค่ะ เพราะว่าถั่วฝักยาวอายุ 30 วันแล้ว ตอนนี้ออกดอก ออกจันทร์แล้วก็ติดผลเล็กๆแล้วค่ะ ก็เลยจะมาเปลี่ยนสูตรปุ๋ย แต่ก่อนยุพินก็ใส่ปุ๋ยเร่งต้นเร่งแขนงถั่วฝักยาว ที่เคยลงคลิปไปนะคะใส่ยูเรียครั้งแรกแล้วก็ พอถั่วแตกแขนง เริ่มแตกยอดแตกแขนงยุพินก็จะมาใส่สูตร 2577 นะคะ แต่วันนี้ก็มาเปลี่ยนสูตรปุ๋ยค่ะ สูตร 16 16 16 ของกระต่ายค่ะ เพราะไปหาซื้อยาล่าแล้วไม่มี ที่ร้านหมดนะคะ ก็ซื้อ ปุ๋ยสูตร 16 16 16 มาแล้วก็สูตรปุ๋ยสูตร 8 24 24 มาผสมนะคะ ของยาล่า 8 24 24 มาผสมกัน เพื่อว่า ช่วยให้สะสมอาหารเร่งดอก บำรุงดอกเปิดตาดอกช่วยในการ ผสมเกสรทำให้ พืชติดดอกและผลได้เยอะค่ะ ปุ๋ยสูตรเสมอนี่เขาก็จะช่วยทุกส่วนของพืชนะคะ ช่วยทุกส่วนของ บำรุงทุกส่วนของ ถั่วฝักยาวค่ะ ได้ทั้ง เร่งต้นบำรุงใบบำรุงยอดแล้วก็ ช่วยบำรุงดอก แล้วก็ให้ติดผลดีค่ะ ส่วนปุ๋ยสูตร 24 24 ตัวท้าย เยอะนี่ก็ ช่วยสะสมอาหารเร่งดอก บำรุงดอกเปิดตาดอกช่วยในการผสมเกสรทำให้พืชติดผลและติด ผลดกมากค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการใส่ปุ๋ย เร่งดอกของถั่วฝักยาวนะคะ เนี่ยค่ะ ถั่วฝักยาวกำลังออกดอกกำลังติดผลดกมากเลยค่ะ เปลี่ยนสูตรปุ๋ยแล้วนะคะ เปลี่ยนสูตร ฮอร์โมนแล้วก็เปลี่ยนสูตรปุ๋ยด้วยค่ะ สูตรฮอร์โมนสูตรยายุพินก็เคยลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วว่ายุพินฉีดอะไรมั่งค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปการเปลี่ยนสูตรปุ๋ยถั่วฝักยาวนะคะ เพื่อบำรุงดอก แล้วก็ทำให้ติดผลดกค่ะ พอใส่ปุ๋ยเสร็จยุพินก็ รดน้ำนะคะ รดน้ำก็รดน้ำด้วยเรือ ว่าใส่ปุ๋ยทุกครั้งก็ต้องรดน้ำนะคะ ถ้าเราไม่รีบรดน้ำปุ๋ยมีความเค็ม ถั่วก็จะยืนต้นตาย แล้วก็เป็นโรค โคนเน่าด้วยค่ะ รากเน่าโคนเน่า ก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ การ รดน้ำที่สวนยุพินก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะรดแบบล่องสวนเอาเรือรดนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ยุพินนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ